อ่ะโอเคก็ อ่าขอสวัสดีทุกท่านเนาะก็ วันนี้ อ่า ไม่ติดเลย ไม่ติดไม่ติด ทำไมล่ะในนี้ในนี้มันใช้ไม่ได้หรออ่ะ <coughs> ก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็เปิดปานสองอ่าปานสอง ปานสองชื่อว่า อะไรอย่าไปดูก่อน เนาะ แผ่นดินรุ่งเรืองละมั้งอ๋อน่าจะใช่ <laughs> แผ่นดินรุ่งเรืองก็ เมื่อ แผ่นดินรุ่งเรืองเปิดเนี่ย ก็สามารถรับ ปานสองเนาะปานสองนี่รับที่ใคร ก็ถ้าเกิดใครถึงขั้นสามสิบหกนะสามสิบหกก็สามารถไปรับที่ท่านเจ้าสำนักได้เลยเนาะ สามารถไปรับที่ท่านเจ้าสำนักได้เลย แล้วก็ทำ quest ผ่าน หมู่ตึกคำรามเนาะก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ กดไปดูหน้า quest ได้นิดนึงเนาะโอเค อ่าตอนเนี้ย ลำดับเหตุการณ์ว่าปานสองเนี่ยมันมีอะไรเข้ามามั่ง ปานสองที่เข้ามาก็คืออ่าเรื่องของ กำลังภายในขั้นที่สองเนาะขั้นที่สองอ่าโอเคก็เป็นเขาเรียกง่ายๆว่าปานสองเนี่ยอ่าปานสองคือปานปัจจุบันเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่แพ็กนะเซิร์ฟหกเนี่ยจะเป็นปานหนึ่งเนาะอ่าปานหนึ่งของปูตึงเนี่ยอ่า ส่วน แพ็กหน้าที่จะ อัปเดตอัปเดตรอบหน้าเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็จะเป็นขั้นที่สองก็คือปานสองปานสองเนี่ย ก็จะสามารถอัพได้ยันตันเลยยันท่านถึงขั้นสามสิบหกเลยเนาะ เงื่อนไขการรับปานสองก็คือสามารถ มันติด มันติดอะไรทำไมผมรับไอ้นี่ไม่ได้ เอาเดินก็เดิน ไก่นะดิ อ่ามันก็เมื่อกี้ไปถึงไหนละ เงื่อนไขก็คือปานตันขั้นปานหนึ่งตันขั้นสามสิบหก สามารถไปรับที่ท่าน เจ้าสำนักของแต่ละ สำนักได้เลยเนาะผมอยู่บูตึงผมก็ไปรับที่เจ้าสำนัก จีหยางจือหยาง เนาะ คราวนี้มาดูกันว่า สิ่งที่สองสิ่งที่สองก็ น่าจะเป็นที่ทุกคนรอคอยนะสำหรับ ปานสองเนี่ยก็จะเป็นวิชา เซตสี่เนาะก็เซตสี่ก็ ยกตัวอย่างเทียนซานละกันเทียนซานก็ไอ้กระบี่คีรีสวรรค์เนี่ยที่กระบี่ที่มันปาน้ำแข็งน่ะไม่ใช่ไม่ใช่เซตสี่นะเป็นไอ้กระบี่คู่ที่มันปาวงไปแล้วก็ไปกระโดดขยี้ใจปึกปึกปึกกันอ่ะอ่า กับพวกนี้อ่าก็เม้งกาก็ทวนอ่าทวนฐานตะทวนร้อยตะวัน ใช่ไหม ร้อยจันทร์ <laughs> ผมอ่านมั่วตัวเลยทวนร้อยจันทร์อ่า แล้วก็สกุลถังนี่ก็จะเป็นอ่า คมแหวกอากาศอะไรพวกเนี้ยอ่าแล้วก็ ตักหม้อตักหม้อก็จะมีไอ้ จะมีอยู่ท่าหนึ่งท่าไหนผมจำไม่ได้ละ ท่านี้หรือไงเนี่ย อ่าเนี่ยท่านี้ท่านี้ <laughs> ตองตาของงานซอลิดเนาะท่าเนี้ยที่มันมีตัวเหลืองมันจะเป็นตัวเหลืองด้วยแล้วก็ อ่าจะตุบตับตุบตับตุบตับอยู่พักหนึ่งอ่ะอ่า อ่าโอเคก็ อ่าบูตึงก็จะเป็นกระบี่ เนาะส่วนเซตสี่เนี่ยยังนะยังต้องรอก่อนนะก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยเนี่ยอ่าช่วง อ่าปานสองเนี่ยอ่าปานสองนี่เป็นปานที่มันที่สุดแล้วเนาะ เนาะเพราะว่า อ่าเซตสี่มันเข้าอ่าเซตสี่ไอ้ไม่ใช่เซตสี่อ่า Set ห้า Set ห้ามันเข้าก็สามารถ เรียนได้ถึง อ่าขั้น ขั้นอะไรผมนึกก่อน อ่าขั้นสี่เนาะขั้นสี่ก็สามารถใช้อ่าก็คือรับภารกิจเดี๋ยวมันจะมีอ่าภารกิจมาอ่าภารกิจมารับภารกิจเราก็จะได้อ่า อ่าไอเนี้ยไอลูกพันเนี้ย ลูกอะไรไม่รู้ก็สามารถไปแลกอ่าแลกได้ เนาะ ค้างคาวอ่ะโอเค ก็มันจะ drop มันจะ drop ในดันด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้ำค้างคาวมันมีหรือเปล่าขออนุญาตดูก่อน อ๋อถ้ำค้างคาวอ่ะ ปานปรมาจารย์ ไม่ drop นะ ไม่เห็นมี <laughs> ไม่เห็นมีเอาเป็นว่า ปกติถ้าผมไปตีเนี่ยผมก็จะไปตีไอ้พวก ที่มันอยู่ตรง อ่าอย่าวิธีหาเนี่ยเอาไว้ก่อนละกันเนาะเพราะว่ามันมีอีกหลายส่วนที่จะต้องหาได้เอาเป็นว่าพอมันมี quest มาเราก็สามารถไปแลก quest เดิน quest ตามเนี้ยเราก็ไปแลกเอามาเล่นได้เลยเนาะ โอเคแล้วก็เรื่องต่อไปก็ อุปกรณ์อุปกรณ์ขั้นสามเนาะขั้นสามก็คือ พวกชุดพวกชุดพวกเนี้ย เปิดแล้วก็ขั้นสามเปิด เปิดแล้ว พวกหนีไปไหนล่ะ ตีแป๊บเดียวหนีไปเลย ปัดโถ โอเคอ่าเรื่องอุปกรณ์ขั้นสามเนาะ ขั้นสามเนี่ยอ่าอุปกรณ์พวกเนี้ยอ่าเสื้อหมวกอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอ่าเมื่อตั้งแท่นอ่าเมื่อตั้งแท่นไอ้แท่น ผ้า ไหนแท่นไหนแท่นแท่นอยู่ผมอยู่ไหนวะอ่าแท่นพวกเนี้ยอันนี้ผมเป็นแท่นไอ้นี่ เนาะอ่าแท่นเวลหนึ่งอ่าแท่นเวลหนึ่งก็ อ่าต้องใช้ อ่าช่างฝีมือขั้นสี่ขึ้นไปในการตั้งอ่าพวกเนี้ยก็จะสามารถตั้งขั้นสามเนาะได้ขั้นสามก็คือ อ่าทองหยกสุ่มนะสุ่มทองหยกทองหยกสุ่มอ่าราคาก็ ช่วงแรกราคาก็น่าจะดีอยู่นะอ่าเพราะว่า น่าจะมีคนใช้อยู่เพราะว่าตอนนี้กำลังตีกัน อุตลุดหมดอุตุงหมดเนาะ ทำไมผมกดใช้มาไม่ได้ <laughs> มาผมไปไงใช้ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรม้าไม่มีก็วิ่งไป ระหว่างวิ่งไปก็คุยกันไปพางๆเนาะ เรื่องเรื่องต่อไปเรื่องของดัน ดัน พื้นที่ต้องห้ามนะก็เปิด ทั้งหมดเลยเนี่ยหนึ่ง เมคาเขียว ไอเมคาเขียว เมเขียวเมเขียวเมคาเขียวป้อมเมเขียวเนาะโรงเตี๊ยมมังกรแล้วก็ ปราสาท เมฆเขียวเนาะ อันเนี้ยสาม ผมว่าก็น่าจะคล้ายๆกับสนธยาบทนำนั่นแหละเพราะว่า มันจะต้อง ลงได้ครั้งเดียวแล้วก็รอรีเนาะรอรีก็คือ รีก็ใช้เวลา เท่าไหร่เดี๋ยวผมผมกดดูดิ วันผมลงมา ก็ประมาณหกวันเนาะหกวัน หกวันรีทีหนึ่งโอ้คนนานเหมือนกันเนาะอ่าส่วนไอ้สิบสองเนี่ยอ่ารู้สึกว่า จะไป ไอ้หกนี่ก็คงโซโล่เดียวคนได้ไม่ไม่ได้แล้วเราอาจจะต้องใช้ เพื่อนร่วมทีม ผมได้พูดไปเรื่องเมื่อวานเนาะไอ้เรื่องโซโล่เดี่ยวเนี่ยคือเราไปได้บางดัน <laughs> เราต้องบอกงี้เราไปได้บางดันนะเราไปได้บางดันส่วนไอ้ดันอื่นๆเนี่ย จะเป็นต้องใช้คนแล้วก็ต้องใช้บางดันเนี่ยจะต้อง ใช้คนสำนักไม่ซ้ำเห็นเขาคุยกันนะอันเนี้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ลอง เนาะแต่ว่า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะลองไป โซโล่ดูว่าดันไหนไปได้มั่งแล้วก็มาคุยกันว่าโอ้ยดันนี้ไปได้นะ คนเดียวก็ไปได้นะตีเข้าอยู่อะไรประมาณเนี้ยอ่ะโอเคก็ ค่อยว่ากันเนาะ เรื่องจบนะเรื่องดันแล้วมีเรื่องอะไรต่อไหม คอยคอย เรื่องดันเรื่องป้อมเมคาเขียวอัพโอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ทรยศทรยศผมอยู่ไกลขออนุญาต <laughs> วิ่งแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันต้องไปดูนะเรื่องทรยศเนี่ย ทรยศ พูดกันเกินๆเลยแล้วกันว่าการทรยศเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามแบบเนาะ พูดง่ายๆว่า ทรยศเนี่ยแบบเดียวแต่ว่าอีกสองแบบเนี่ยจะเป็นการลงเขา ลงเขาฝึกวิชา ไอ้ลงเขาเนี่ยมันก็มีสองแบบไอ้แบบง่ายกับแบบ ลงเขาหาประสบการณ์เนาะ ทั้งสองอันเนี่ย เอาที่ทรยศก่อน ทรยศเนี่ยถ้าเราทรยศออกไปเราจะ สามารถเราจะไปสามารถ เราสามารถพยัคฆ์อรุณสามารถไปเข้า สำนักอื่นได้เนาะ ที่เป็นสำนักใหญ่ ต้องบอกก่อนว่า ทรยศเนี่ยเราสามารถสมมติว่าผมอยู่บูตึง ผมอยากจะไปเข้า คุณลุ้น ผมก็สามารถ เข้าคุณลุ้นได้เลยนะแต่ว่าต้องทรยศออกจากบูตึงมาสิ่งที่เราเรียนที่บูตึงไม่ว่าจะเป็น วิชาทั้งหมดเนี่ยรวมถึงกำลังภายในทั้งหมดเลยนะเราจะถูกลบทิ้งทันทีนะอาชาที่คุณ มีไว้ก็จะถูกลบทิ้งหมดทันทีเนาะ ถามว่าลบเสร็จแล้วไปไหนลบเสร็จแล้วก็ไม่ได้อะไร ลบเสร็จแล้วไม่ได้อะไรสิ่งที่ได้มาก็คือ ของชดเชยนิดหน่อยเนาะนิดหน่อยถามว่าเยอะไหมไม่เยอะไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับการทรยศเนาะเพราะว่าตอนหลังมาเนี่ยเขาทำไม่ให้ ไม่คุ้มแล้วเนาะเรื่องของการทรยศอ่า โอเคเรื่องการทรยศ อ่าส่วน ลงเขา ลงเขาลงเขา ผมไม่แน่ใจว่า มันน่าจะมันมันลงเขาอ่ามันลงเขาได้แล้วนะอ่าลงเขากับไอ้ลงเขาแบบง่ายเนี่ยไอ้ลงเขาแบบง่ายเนี่ยผมแนะนำให้ไปลงตอน อ่าสำนักเราไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วตอนปานหกเลยเนาะปานหกตัน อ่า skill สำนักตันอ่าทำรีเมคปานเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้มาลงเขาแบบนี้อ่าในการลงเขาแบบง่ายเนี่ยจะเป็นการ อ่าลงเขาแบบแปลงโฉมแต่ว่าจะต้องใช้ เงินบนในการซื้อของนู่นนี่นั่นเยอะพอสมควรเนาะ น่าจะประมาณสักห้าช่างได้ไหม ผมไม่แน่ใจสมัยก่อนเขาบอกห้าช่างแต่ไม่รู้ว่า ทีมงานเนี่ยเอาของมาขายไหมเพราะว่าใน ในเว็บมอเมื่อก่อนเนี่ยในเว็บมอในเนี่ยเราเนี่ยมันเอามาขายของปลอมตัวเนี่ย ส่วน ถ้าจะลงเขาธรรมดาก็ใช้ตัวนี้ลงนะ ผมแนะนำถ้าสมมติช่วงปานสองใครจะลงเนี่ยสมมติว่าอยากได้สวี จริงๆเนี่ยให้ฝึกปานสองให้ตันไปก่อน เนาะส่วน skill สำนักก็คงไว้ที่ขั้นห้าพอเนาะก็ เวลาลงเขาเนี่ยเวลาลงเขา ปานของเราเนี่ยปานประจำสำนักนะปานประจำตัวเราเนี่ยที่เราอยู่สำนักเนี่ย มันจะลดเหลือสามสิบขั้นสามสิบ ไม่ว่าคุณจะใช้ปานอะไรก็ช่างปานสี่ปานห้าปานหกอ่าตัวอย่างมันมีแค่ปานสองนะอ่าปานหนึ่งปานสองเนี่ยปานหนึ่งก็จะลดเหลือขั้นสามสิบปานสองก็จะลดเหลือขั้นสามสิบเนาะอ่าวิธีการลงเขาก็ อ่าต้องใช้เทคนิคนิดนึงเนาะอ่าในการลงดันหาของอ่า ต้องดันลง อ่าเมฆเขียว ปกติอ่ะเมฆเขียวสามเนี่ยต้องลงอยู่แล้วเนาะเพื่อหาของนะแต่ว่าไอ้เรื่องลงเขาเนี่ยผมว่ามันน่าจะปรับใหม่เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าอ่ามันใช้อะไรมั่งเนาะอ่าโอเคส่วนทรยศเนี่ยก็คือทรยศกับกบฏที่ผมพูดไปตอนแรกเนี่ยก็คือลบหมดทุกอย่างเนาะ อ่าแล้วมีอะไรอีก อ่าเรื่องแล้วก็ อ่า สำนักสันโดษ อ่าสำนักสันโดษ ไปได้ยัง เมื่อกี้ผมดูอะไรอยู่อะ อ่าสำนักสันโดษ อ่า ปานหนึ่งเนาะปานหนึ่งปานหนึ่งของสำนักสันโดษอยู่ตรงไหนอ่าสำนักสันโดษ สำนักสันโดษ สำนักสันโดษมาดูหน้านี้สำนักสันโดษทั้งหมดเนี่ย อพอเปิดปานสองเนี่ยเราสามารถรับ quest ที่เจ้าสำนักสามารถไปได้เลยนะไปได้เลย สามารถไปเรียน skill ขั้นหนึ่ง skill ขั้นหนึ่งน่าจะเป็นเอาอันนี้มาสลับกันเนาะ ปกติเนี่ยไอสุสานเนี่ยสุสานเนี่ยมันจะเป็นอันเนี้ยมันจะเป็นอันแรกกระบี่ หรือไม่แน่ใจว่าอันอันไหนอันแรกเอาเป็นว่าผมลืมแล้วกัน เพราะว่าผม เคยเข้านานแล้วเนาะก็นานมากแล้ว สมัยมันมาแรกผมก็ลืม ไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นเซตแรก มันจะได้เซตแรกมาก่อนนะ เซตสองมันจะเรียนไม่ได้ มันต้องรอปานสี่เปิดอ่ามันถึงจะเรียนได้ก็คืออ่าเรียนได้เซตหนึ่งอ่าแล้วก็ปาน ปานเนี่ยจะเป็นปานหนึ่งสามารถเรียนถึงขั้นสามสิบหกเลย พอจบขั้นสามสิบหกเนี่ย ปานมันจะเหนือกว่าปานสำนักหนึ่งขั้น ก็คือไม่ไม่ใช่เหนือกว่าหนึ่งขั้นไอ ไอคำว่าเนี่ยไอคำตรงเนี้ยบนหัวเนี่ย สมมุติว่าตอนเนี้ย ฉลาดล้ำเลิศเนาะมันถ้าคุณไปดูสวีไปดูเพื่อนในคุณกันไหนเซิร์ฟหกเนี่ย คำว่าไอใครที่อยู่สวีเนี่ยมันจะได้ยอด ยอดวรยุทธ์ยอดยอดมนุษย์หรือยอดฝีมืออะไร ยอดฝีมือหรือผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไร ยอดฝีมือมั้ง คือว่ามันจะเหนือกว่าปาน ขั้นมันจะสูงกว่าปานปกติ step หนึ่งเนาะโอเค step หนึ่งก็ประมาณ สาม สามขั้นหรือห้าขั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่ ต้องการจะไปสันโดษสำนักสันโดษ ผม อยู่เซาหลินผมอยากจะไปสำนักสันโดษผมอยากจะไปเอา พองพองอยู่ไหนวะ <laughs> ผมอยากจะไปเอาพอง ไอ้ไม่ ขั้นแรกมันน่าจะได้ฝ่ามือมั้งหรือผมอยากจะได้ skill ก็ได้อ่ะ skill แรกเนี่ย ประมาณนั้นเนาะ โอเคแต่ก็ ผมแนะนำถ้าจะไปจริงๆเนี่ยก็คือน่าจะ รอสักให้ ให้ปันสองเราเนี่ยสามารถเปิดจุด ที่สองได้ก่อนเนาะค่อยไปเนาะหรือใครจะลงเขาเนี่ยฝึกรอถึงขั้นสามสิบไปเลยสามสิบหกไปเลย ให้มันตันแล้วเราก็ลงเขาถึงมันจะลดก็จริงแต่ว่า เราไปอยู่ข้างนอกสมมติว่าเราไปอยู่สวีเอาไปเอาแค่ อะไรนะกองไฟสมมติเราไปเอาแค่กองไฟจบ ที่ขั้นสามสิบหกเนี่ยไอ้สวีเนี่ยอ่าสวีเนี่ย จบที่ขั้นสามสิบหกเนี่ยพอปานสามเปิดเนี่ยเรายังมีโอกาสย้อนกลับมาทำปานสามทันเนาะเนาะเราต้องอ่า แมทเวลาด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะเปิดไว ช่วงพอสองเสร็จไม่นานเท่าไหร่มันก็จะเปิดสามเนาะส่วน quest ก็ quest ก็มารับกับที่ท่านเจ้าสำนักพอรับเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นในนี้เราเนี่ย มันจะเขียนว่าให้เราไปลง นี่เลย หมู่ตึกพยัคฆ์คำราม เนาะถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ดูตรงเนี้ย ก็ช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยก็หา หาคนหาเพื่อนหาเพื่อนก็ พวกสลานก็ได้ไปสักคนหนึ่งเนาะไปช่วยกันตีเพราะว่า สลานมันน่าจะยืนได้อยู่เนาะ พยัคฆ์คำราม มันชื่ออะไรเว้ยอ่าโอเคพยัคฆ์คำราม <laughs> อ่าพยัคฆ์คำราม เอาเป็นว่าแค่ผ่านพยัคฆ์คำรามเนี่ยไม่ว่าจะคุณจะไม่ได้ A บวกหรือได้แค่ศูนย์อะไรพวกเนี้ยก็สามารถไอ้นี่ได้เลยเนาะอ่าโอเคก็อ่าลงกันอ่าเยอะๆมันจะได้ อ่าสมมุติว่าแรกๆเนี่ยปานมันน้อยอ่าเราก็ลงแม่งเร็วเต็มที่ไปเลย <laughs> เนาะอ่าหกคนลงแม่งไปเลยมันจะได้ผ่านไวๆเนาะโอเคก็ผมเชื่อว่าอ่า ทุกคนก็น่าจะ เทพกันหมดแล้วนะ <laughs> มีอะไรอีกไม่มีไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับ แพ็คแผ่นดินรุ่งเรืองเนาะ รู้สึกว่า จะอัพตอนสองทุ่มด้วยมันจะบ้าอะไรไปอัพตอนตอนสองทุ่ม <laughs> เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไร ความจริงเนี่ยคือมันน่าจะอัพตอนเย็นเนี่ยสักไม่อ่ะสักห้าโมงก็ได้ห้าโมงหกโมงเนี่ย มันน่าจะอัพตอนนั้นละเพราะว่า เรียกเรียกเรียกเขาน่าจะดูช่วงเวลาที่เรา on ตัว อ่าเรา on ตัวเยอะประมาณสองทุ่มเนี่ยคือเปิดมาทุกคนวิ่งไปรับเฟสอ่าไปยืน อ่าอยู่ ที่หน้าดันเลยอ่าแล้วก็ลงดันกันเนาะโอเค ก็ประมาณนั้นเนาะอ่าส่วนใคร อ่าสมมุติว่าถ้าทรยศมาแล้วอ่าทรยศมาแล้วปุ๊บอ่าทรยศมาแล้วแล้วอ่า ผมอยากจะฝึกปานสองเลยผมอยากจะขับขับให้ทันเนาะขับให้ทันอ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราทรยศไปเราลบทุกอย่างมันลบอ่าถ้าเราไปย้อนไปฝึกปานหนึ่งมันก็ใช้เวลานานเนาะอ่าเราก็ อ่าเราใช้วิธีซิกแซกอ่าวิธีซิกแซกอ่าวิธีนี้ก็คือการ อ่า อ่า ใช้ป้ายทองแรกนะป้ายทองแรกอ่าเราก็กด J ขึ้นมาเนี่ยไปที่ การเติบโตสำนักเนี่ยเลื่อนไปที่ แลกวรยุทธ์เนี่ยตรงเนี้ยแลกวรยุทธ์เนี่ย กดไปที่ผู้อาวุโสเลย ปรับเข้าไปเนี่ยอ่ามันจะวิ่งมาอยู่ตรงเนี้ยเนาะในแผนที่มันก็มองไม่เห็นเนาะ <laughs> มันอยู่กันติดกันหมดเอาเป็นว่า อ่ามันจะขึ้นว่าผู้อาวุโสถ่ายทอดวิชามีทุกสำนักเนาะอ่ามีทุกสำนักก็สามารถเข้าไปไอ้นี่ได้เลยเนาะพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเอาเป็นว่าตัวเนี้ยจะใช้เป็นการ ใช้แลกปานหรือไม่ก็ skill ที่ เกี่ยวกับสำนักเนี่ยทั้งหมดก็คือใช้แลกตรงนี้ทั้งหมดเพราะว่า เวลาแล้วแลกกับตรงเนี้ยหนึ่งได้ถูกด้วยเนาะได้ถูกคือเวลาเราแลกเนี่ยมันจะใช้น้อยเนาะ แล้วก็ อย่างขั้นห้าไอ้ขั้นหกขั้นเจ็ดผมไม่แน่ใจว่าหกเจ็ดหรือเปล่าถ้าปกติเราจะต้องไปทำ quest เนาะ ท้าดูนท้าเดียวนี่มันยากตอนนี้เขาก็เลยจับมาใส่ตรงนี้ใช้ป้ายทองซื้อเลยกดง่ายนิดเดียวอ่าโอเคก็ ป้ายทองสมมุติว่าผมอยู่สลานผมอยู่สลานผมทรยศสลานมาป้ายทอง ที่มาแลกจะต้องใช้ป้ายอ่ะสมมติว่าออกจากสลานมาเข้าบูเนี่ย เข้าบูเนี่ยการแลกก็คือต้องใช้ ป้ายบูแลกเท่านั้นนะป้ายบูแลก เราจะใช้ป้ายอื่นแลกไม่ได้นะเราต้องไปป้ายบูจะเอาป้ายที่เราไม่อยู่เนี่ยป้ายสลานก็ได้เอาไป แลกไปแลก มาให้เป็นป้ายบูหรือจะไปซื้อจากผู้เล่นอื่นก็ได้เนาะจะเอาป้ายสลานที่มีอยู่เนี่ยเฮ้ยผมขี้เกียจแลกผมไม่ขายก็ได้เนาะก็ได้หลากหลายวิธีแต่ว่าถ้าเกิดเราไปแปลงเนี่ยเอาไปแปลงเนี่ยสมมติมันได้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะสิบ ใช้อันเนี้ยสิบอันอาจจะได้คืนมาเจ็ดมาห้า มาสี่แล้วแต่ว่าแต่ที่ผมแปลงไปรอบนั้นแหละรอบที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมย้ายมาเนี่ยอ่าผมมีอยู่ประมาณสักแปดร้อย อ่าผมแปลงไปแปลงมาได้มาสักห้าร้อยเอาไม่ไม่อะไรเพราะว่าเซิร์ฟหนึ่งมันหาของยากเนาะ โอเค ก็ใช้ตัวนี้เลยอ่ากดไปเดินไป หลังจากกดเข้ามาก็อ่าเลื่อนมาที่ปานสองเลยปานนะปานสอง ผมไม่แน่ใจอ่ะปานหนึ่งและปานสอง ปานหนึ่งและปานสองทำไมไอ้ปานหนึ่งและปานสองไอ้ปานหนึ่งเนี่ย อ่าสมมุติว่าถ้าเรามาแลกตรงเนี้ยอ่ามันจะเป็น อ่าปานหนึ่งเนาะปานหนึ่งเราก็สามารถแลกตรงนี้ก็ได้เนาะอ่าผมไม่แน่ใจว่ามันเรียนถึง ขั้นไหน อ่า โอเคสามารถเรียนได้ถึงขั้นสามสิบหกเลยเนาะอ่ารวดเร็วทันใจเนาะถ้าเกิดใครขี้เกียจไปเดิน quest อ่าผมไปก็เหมือนกันเนี่ยไปเดิน quest มันก็ได้แต่อันนี้ไม่เอามันเปลืองตังค์เนาะ หลอบจากการจ่ายด้วยโอเคเราอย่าไปซีเรียสกับมันตัวเนี้ย อันนี้มันจะเป็นปานหนึ่งนะเรามาดูที่ปานสองเนี่ยปานสองเนี่ยตัวนี้ก็ใช้แลกได้เลยเนาะ โอเคแต่ถ้าเกิดใคร quest ไม่ขึ้นอย่างของผมเนี่ยตัวผมมาเข้าแล้วเนี่ยผมไม่รู้มันเป็นไร quest มันไม่ขึ้นเนาะมันไม่ขึ้นรับ ให้รับที่เจ้าสำนักผมก็ไม่ไปไม่ถูกเลยว่า ไม่รู้จะไปรับไหนผลสุดท้ายน่าจะต้องแลกหรือไม่แน่ใจว่า มันเปิดมามันจะให้แลก ก็คือมันจะใช้ตัวนี้แลกแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมก็ลืมแล้วตอนเซิร์ฟห้าเนี่ยไม่รู้ว่ามันทำไง เอาเป็นว่าถ้า quest ที่เจ้าสำนักไม่ขึ้น ไม่ต้องรอรอหรอกแลกเอาเลย <laughs> แลกเอาเลยผมก็ ใช้ตัวเนี้ยแลกเอาเลยผมจะแลกให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เรียนอ่ะ จะเป็นพลังกันโอเคผมก็แลกมาสัก ห้าขั้นแล้วกันเอาสามขั้นแล้วกันสามขั้นอ่ะแลกมาสักสามขั้น ก็ กดเรียน อ่า พอกดเรียนติดปุ๊บก็ขึ้นมาแล้ว พลังกัน ก็ ประมาณนี้เนาะเอฟเฟกต์ผมบอกก่อนเอฟเฟกต์จะขึ้นตอนขั้นเจ็ด อ่าขั้นเจ็ดปานใครขั้นเจ็ดก็ขึ้นอ่าที่ขั้นเจ็ดเนาะ อ่าโอเคก็ถ้าใครได้เฟสก็ quest นะ quest ก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะแจกมาทีละ step step เนาะส่วนอ่า อ่าผมไม่แน่ใจว่ามันมันน่าจะใช่ป่ะมันจะไปยันอยู่ที่ขั้นสามสิบเนาะมันจะสูงสุดที่ขั้นสามสิบเสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วไอ้ ปานสองเนี่ยหลังจากขั้น สามสิบไปถึงขั้นสามสิบ หกอ่าเราจะต้องแลกเอาแล้วตอนเนี้ย นะ ถ้าปกติเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี quest ให้ทำ เนาะแต่อันนั้นมันยากเขาน่าจะแปลงมาแล้วนี่หมดแล้วอันนี้ก็ใช้ป้ายทองอ่ะคราวนี้เราต้องปั่นป้ายทองกันแล้ว อ่าอ่าปั่นป้ายทองไปแล้วเจ็ดเจ็ดสิบสองเมื่อกี้ผมดูว่าเจ็ดสิบสองก็คูณหกเข้าไป เนาะอ่าโอเคก็ประมาณนั้นก็สำหรับอ่า ปานสองก็มีเพียงตอนนี้ไม่มีอะไรมากแต่ว่า อ่าเซตสี่เนี่ยไอ เซตห้าเซตห้ามันก็ จะมันหน่อยไอพวกเทียนซานเนี่ยผมชอบยิ่งใหม่เลยแม่งปลาปักพื้นแล้วแม่งกระเด้งกระเด้งเนี่ย <laughs> เนาะโอ้โห เวลามอเนี่ยเวลาเวลาเวลาลงวอเนี่ยตีบ้านกันเนี่ยโอ้โหมันน่าดูแบบตีกันปุบปับปุบปับอ่ะโอเคก็ อ่าประมาณนี้อ่าวันนี้มาสั้นๆอ่าเรื่องดันผมติดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวจะไป อ่าเลือกเลือกดูว่าอันไหนลงคนเดียวได้มั่งเนาะแล้วก็ อ่าตัวละครเนี้ยที่ผมมีอยู่ในเซิร์ฟหนึ่งมาโซโล่ได้ไหม เนาะเพราะว่าผมเชื่อว่า อ่าตัวละครที่ผมเล่นอยู่เนี่ย อ่า ถ้าเทียบกันก็คือผมไม่ได้ใช้เงินเติมอะไรไปมากมายผม ไม่ค่อยมีอะไรตัวผมเนาะตัวผมมันไม่ค่อยมีอะไรอ่าจุดยินหยางแท้ก็ไม่มีเนาะอ่าอันนี้ขึ้นขึ้นไว้เนี่ยขั้นต่ำๆเพราะว่าเอาขึ้นไว้สลับเฉยๆอ่าบางอันก็ขั้นจงขั้นเจ็ดเฉยๆเนาะ อ่า โอเคก็เพียงเท่านี้ละกันเนาะก็อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เนาะโอเคเรื่องดันติดไว้ก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวจะมาอ่า ไล่ๆดูว่าดันที่เรา สามารถลงได้อ่าสมมุติว่าเราเล่นอยู่สำนักเนี่ยเราโซโล่คนเดียวเนี่ยไหว อ่าดันสำนักผมตัดให้เลยยังไงก็ไหวเนาะอ่าแต่ว่าต้องเน้นว่าอ่าปานต้องพอสมควรนะอ่าอย่างน้อยต้องปานหก อะไรปานห้าก็ได้อาจจะไหวแต่ถ้าจุดต้องแน่นอ่าของต้องครบ พวกเนี้ยโซโล่ได้อยู่แล้วเนาะอ่าอย่างผมก็โซโล่ได้ อ่าไม่กี่ดันเนาะโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อันเนี้ยผมติดอันนี้ไว้นะผมยังหาวิธีเข้าไม่ได้เลยเขาบอกว่าต้องจบอ่าอะไรนะ ภารกิจ อะไรสิบสองอันเนี่ย ผมไม่แน่ใจเพราะว่า อ่ามันไปแลกชุดได้เนาะผมอยากได้ชุด อ่าที่เป็นอ่าชุดรีเมคของ <laughs> ชุดเนี่ยชุดเนี่ยอ่าชุด ผมอยากได้มากเลย มันเท่ดี <laughs> ชุดบูตึงมันไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะโอเค อ่ะโอเคเจอกันใหม่ อ่าคลิปหน้านะก่อนนะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้อ่า โอเคไปเลยแล้วละกันสวัสดี จ้า